สวัสดีครับอยู่กับช่องสาวรถแต่งซิ่งนะครับ วันนี้เราจะพามาตัดกล้วยกัน ว่ามันล้มทิ้งหรือเปล่าเนื่องจากเจอพายุหลายวัน ไปครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ไปครับ นี่ครับ เข้าป่าครับ มา เอ้าคิดว่าไปแล้ว
รอพ่ออยู่เนี่ยก็หนูเดินรอพ่อ
โอ้ยสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่แอบทำไมอ่ะ วันนี้เราพาพาไปตัดกล้วยในป่ากันครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
เพราะ
ไปไปกังฟูนำหน้าพ่อเลย
น่าจะสิ
วันนี้มากับกังฟูแล้วก็ หลานอีกคนหนึ่งครับ เอามีดมาอย่างเมื่อกี้ถือมีดมาอย่าง แดดร้อนมากครับ แดดจัด
โอ้ come on man
นี่ครับ โอ้โหเขาไถหมดแล้วนี่
อืม
นี่ครับ
ลูกไปโชว์บาทู
นี่ป่าสัก
ลงไปไหนอ่ะตรงน้ำอ่ะ
ไม้สัก ตรงนี้แหละ
ตรงไหนอ่ะ
นี่แหละไป
ตรงนี้เหรอ
ครับ
ดู
ไปนำหน้าไป
ไม่มีไม่มีน้ำแล้วใช่ไหมเพราะว่าไถหมด
ไม่มีแล้วเขาไถแล้ว
ไถหมดแล้วไม่มีน้ำแล้ว
โอ้ดิน
น้ำโดนเหยียบไปหมด
ดินแข็งมากเลยครับ
โอ้ยดินแข็งเนี่ย
เจอน้ำเจอ
ดินยากเนี่ยเห็นไหมที่มันเดินช่วยช่วย
ฝนตก ที่ตรงนี้เป็นดินดินร่วนนะครับเนี่ย ดินร่วน ครับดินร่วนครับ จะไถบ่อยๆนี่เป็นดินร่วนนะฮะ
แท็บเล็ตเป็นหนึ่งนะ
ระวังตัดผิดเด้อสวนเขา เห็นไหม แก่ยัง ยังไม่แก่มากเหรอ กลัวแต่มันหักเลยนี่ กลัวมันหักทิ้ง
หนึ่งสองสามเนี่ยสามต้นเลยใกล้เคียงเลย
นี่ครับกล้วย สองเครือ
นะ
กล้วยนี่ของเราหรือเปล่าไม่ใช่หรอก
ใช่มันมาจากนู้น
ของเขาเนี่ย นี่เราก็ปลูกมา ยังไม่แก่ฮะ
อืมอืมอืม
กล้วยยังไม่แก่
แม่กินของเท้า
น่าจะ น่าจะเดือนหนึ่งเหรอ
เกือบกลางเดือน
กลางเดือน
เกือบสิ้นเดือน
ถ้าฝนไม่ตกมาเนี่ยนี่ต้นนี้เสี่ยงถ้าฝนไม่ตกมาเจอพายุนะเรียบร้อยเลยเนี่ย
ไม่เดือนนะ
เอียงเอียงเองมาแล้วเนี่ย ตัดไหมถ้าไม่ตัดก็รอมาลุ้น
จ้าข้างกระดองของกระดองตรงนี้เดี๋ยวนี้
ไม่มี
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 มาจากมาจากฝั่งสวนของนู้นมันเอ็นมาเฉย
เดินเดินดูแล้วไม่มี ตัวนี้มันตัวนี้มันยังมีตัวค้ำอยู่ ยังดีหน่อย แต่ตัวนั้นน่ะไม่มีตัวค้ำเลยไม่รอดนะน่าถ้าฝนตกมาไม่รอด หักแน่นอนเลยถ้าพายุมา
อืม ฮะ No, no, no.
กินไปนู่นเลยกิน เดี๋ยวเราพาไปดูต้นไม้เราที่เราปลูกไว้ มาดู มาดูรอบหนึ่งแล้วครับมันก็เป็น เป็นอยู่ครับแต่มันเป็นไม่เยอะ พามาดูต้นไม้ปลูกไว้
รอด้วย
มีหรือเปล่า ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่โผล่ นี่ไงอีกต้นหนึ่ง
ดู
นี่ต้นหนึ่งครับนี่ นี่ต้นหนึ่งครับ
จึ๊
ต้นไม้ต้นยางครับตัวเนี้ยต้นยาง ต้นยางนะ ตัวนี้ตายครับ ตัวนี้ตายเห็นไหม ตัวนี้ตายยางนา
หาก่อน
หนึ่งต้นนับฟูนับหนึ่งต้นแล้ว หนึ่งต้นแล้ว
เดี๋ยวเราหาก่อน ผมเจอ
นี่นี่ฟูอีกต้นหนึ่ง
แน่แน่แน่
ไม้พยุงเนี่ย เนี่ย เห็นไหม
นี่เหรอ
อะไร
นี่เหรอ
สองต้น
สองตัวแล้ว
นี่ต้นยางนาอีกต้นหนึ่งอยู่นี่ เห็นไหมนี่
เอ๊ะใช่แล้ว
เดี๋ยวจะเหยียบอย่าออกนะไม่ต้องเอาออกนะ
ยาวมาก ทำไม
เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวเขาเหยียบ นี่อีกต้นหนึ่งอยู่นี่ นี่ก็เป็นครับ
มันก็เป็นแต่มันก็มี
ครับถ้าเขาไม่ไถกบเนี่ยเรียบร้อยครับเป็นแน่นอนครับ แต่กลัวเขาจะไถกบนี่ครับ นี่ครับต้นไผ่ ต้นไผ่ กลัวอย่างเดียวแล้วครับกลัวเขาไถกบครับ นี่ครับอันนี้เป็นสวนที่เขา เช่า เป็นสวนของพี่ชายที่มาไถไว้ แล้วก็ให้เขาเช่าทำ ปลูก เป็นหญ้าครับ ไว้ให้วัว แต่น่าจะให้แค่ปีเดียวครับเพราะว่าปีปีหน้าน่าจะไม่ให้แล้ว ให้ตัดหญ้าทิ้ง ไปได้ไหมเนี่ย
ไม่ไปไม่ได้
มา
ทางให้อยู่ด้วย
เอาเข้ามา ได้ไหม
ได้
อ่ะ
ให้โดนไม้ตรง โอ้
โอ้มีมีกล้วยล่มมาทางเราเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเจ้า
หนึ่งเครือ
ของเขา
เออ
อย่าไปเสี่ยงเลย
ตรงนี้
ไปนั่น
ก้มไปฟู ก้มไป
มันก็ไม่ได้
อันนี้
มันเน่าไป
อีกกล้วยฝั่งนู้นครับ ล้มมานี่ ล้มมาตรงมาเครือ
แล้วก็มีกล้วยอยู่นั่นหนึ่งอันด้วย
ครับ อ่ะ
ก็ต่อ
เอาเดินไปก่อน
เฮ้ย
อ่ะ
ฉันอยู่ตรงนี้นี่
อ่ะเข้าไป
เข้าไป
ไป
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 ไป ไป เจ้า
ไป อันนี้เราก็ หมด หมดแล้วตัวนี้
อ๋อยังไม่แก่เกือบสิ้นเดือนนั่นแหละ ไปไป
ไป
ไป
กลับครับ ไม่ผ่าน
เฮ้ยไม่เอารองเท้าอ่ะ
ยังไม่รอด ใส่รองเท้าคินใส่รองเท้า
ทำเดินเท้าเปล่าแหละ มันรองเท้าแล้วมันเดินยากนะมา
ไปโอ้เดินก่อน ศูนย์เปล่าครับรอบนี้เรารอบหน้าครับ รอบหน้าถ้าฝนไม่ตก
มาแบบตั้งตัวเอาอุปกรณ์มาไม่ได้ตัด
รอบหน้าถ้าฝนไม่ตก ได้ตัดแน่นอนครับ ดูครับอันนั้นเครือใหญ่ ส่วนเขาฝั่งนู้น ดูหัวปลีใหญ่มากเลย โอ้ ไป
เราเห็นต้นหนึ่งที่มันจะลงแล้ว
ฝั่งนู้นก็เป็น เป็นป่า ไม้สัก
โอ้ไม้ใหญ่มากเลย
ไม้ใหญ่ คิดแล้วแล้วแล้วคิดแล้ว
เอาไปทำไม้
เจ็บขานะเอง
ไม้วงกลมได้นะ
เจ็บขาเฮ้ย เจ็บขา นะขึ้นมา
หลัง
ขึ้นมาขึ้นหลังขึ้นหลังเร็วขึ้นหลังเนี่ยขึ้นหลัง
โอ้
พอปะหนึ่ง
ขึ้นหลังเอาเอาขึ้นหลังขึ้นมา
ขึ้นไป
ขึ้นมาขึ้นมาเลยข้นมา
ขึ้นึมา
อึ๊บ
เก่ง
จับกอดกอดกอดแน่นๆกอดแน่นๆเอา
จ้า ฉันคือสัตว์เลี้ยงพ่อเลี้ยง แกคือสัตว์เลี้ยงของฉัน
อ่ะ อ่ะลงใส่รองเท้าอึ๊บ
เอากินใส่รองเท้าลูก อ่าอ่าใส่
นี่ครับ
มา
สวนมันก็จะอยู่ข้างในนู่น ไกลๆอยู่ตรงกลางเลยครับ
โอ้
ทางเข้าก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับทางเข้า ทางเล็กนิดเดียวครับเท่ากับรถเข็นนะครับ แต่ก็รถใหญ่เข้าได้ครับถ้าจะทำตัดหญ้าดีๆก็รถใหญ่เข้าได้
จริงๆน่าจะมอ
ดูต้นนี้ครับต้นเล็กนิดเดียว
อ๋อนึกว่ามอเตอร์ไซค์น่าจะขับมาได้นะ
มอไซค์มาได้อยู่
ถ้ามันถูกขับ
ดูครับออกเยอะครับกล้วยดูครับหัวปลีข้างบนเต็มหัวเลย
โอ้อ๋อดูนี่ว่ะโอ้ โอ้
นี่ครับ
โอ้แกตายหมดเลยเนี่ย
กล้วยครับ
ไม่ไฟแกตายหมดละ
อันนี้ไม่ไม่ใช่ของเรานะครับเป็นที่ของเขานะครับ อยากให้ดูครับทางผ่านครับ
แล้วดูตรงนี้ ว่าไม่ได้สุ่มตรงนี้ใช่ไหม
ฝั่งนี้ก็เป็นกระปุกอ้อยครับตอนนี้ก็ตัดไปหมดแล้ว ดูครับ
แล้วมันก็ตาย
อ้อย
ตายหมด
ตัดขายหมดแล้ว
อ้าวทำไมไม่ใช้ไม้เนี่ย ไม้เบนเบน
ไปไปไป
ไม้ไผ่ตรงนี้กระจุยมาด้วย
ครับคลิปนี้ก็ จบ เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับเดี๋ยว รอติดตามคลิปต่อไปก็แล้วกันครับอาจจะลงคลิปน้อยมากครับช่วงนี้เพราะว่าไม่มีเวลาครับ เดี๋ยวมาเจอคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหนึ่งซาวแอนด์รถแต่งซิ่งด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ